สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay นะครับอ่ะหลายๆคนคงเห็นคลิปที่น้องเดินเข้าตึก วาย จี แล้วนะครับ ก็เป็นลุคเท่ๆใช่ไหมครับ วันนี้ผมพาไปส่อง Comment จีนกันหน่อยนะครับว่าทางด้านคนจีนเนี่ยเขามีความเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับคลิปสั้นๆที่น้องเดินเข้าตึกนะครับ ก็เป็นการรวบรวม Comment จากทางจีนนะครับที่เขาโพสต์ในหลายๆที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเว่ยบอหรือว่าบน Twitter ก็มีนะครับ ความเห็นแรกนะครับ เขาบอกว่า เอ๊ดูเหมือนว่าการซ้อมร่วมบน stage จะหนักหน่วงกว่าในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาหรือเปล่านะครับ ก็เป็นการตั้งข้อสงสัยนะครับ อีกหนึ่ง Comment ก็บอกว่า เอ๊ stage ร่วม Youth With You สาม หรือเปล่า แต่ฉันคิดว่าเนี่ยน่าจะเป็นการเตรียมสำหรับการโซโล่ซะมากกว่านะครับ ก็หลายๆคนก็มุ่งเป้าไปที่การโซโล่นะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่ง Comment นะครับเขาบอกว่า โอ้โห น้องเนี่ยหล่อกว่าไอดอลชายอีกนะครับ ขนาดเห็นแค่ด้านหลังเนี่ยยังแบบ <tsk> หล่อจริงๆนะครับ และนอกจากจะมี Comment ที่บอกว่าน้องหล่อกว่าไอดอลชายเนี่ย ก็ยังมีครับ Comment ที่บอกว่าข้างหลังน้องเนี่ยหล่อจริงๆ ทำไมถึงได้ดูเท่มีเสน่ห์ขนาดนี้นะครับ ดูท่าเดินนะครับ โอ้โห แบบเท่จริงๆ แล้วก็มีเสน่ห์นะครับ เป็นคลิปสั้นๆ แต่ว่าอธิบายอะไรได้มากมายนะครับ อีกหนึ่งความเห็นของคนจีนเขาก็บอกว่า เอ๊ที่มองไปที่ชุดเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะเป็นชุดฝึกซ้อมเต้นนะ เขาก็ตั้งเป้าไปว่าน้องน่าจะมาซ้อมเต้น แต่ว่าในการซ้อมเต้นเนี่ยเป็นการซ้อมเต้นอะไรล่ะสำหรับรายการหรือว่าสำหรับการทำโซโล่ ทุกคนก็ตั้งความเห็นกันมากมายนะครับอ่ะวันนี้อยากถามแฟนๆของตลิดนิดนึงว่าทุกคนหลังจากดูคลิปนี้ไปแล้วนะครับ รู้สึกยังไงครับ คิดว่าน้องมาทำอะไร น้องมาซ้อม stage ร่วม Youth With You สาม หรือว่าน้องมาเตรียมตัวสำหรับโซโล่หรือว่าน้องมาคุยโปรเจกต์อะไรนะครับ ก็ Comment กันเข้ามาหน่อยนะครับ อยากรู้ความเห็นหลายๆคนมาช่วยกันเดาดีกว่าครับว่าน้องมาทำอะไร ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเป็นการเตรียมตัวสำหรับการโซโล่นะครับช่วงนี้ก็น้องขยันทำงานนะครับ ก็เห็นเดินเข้าเดินออกเป็นว่าเล่นนะครับ และยังมาทำลิลี่ฟิล์มอีก ต้องช่วยกันส่งกำลังใจให้น้องนิดนึงนะครับ ช่วงนี้เหนื่อยน่าดูครับ งานเยอะนะครับ ก็อยากให้น้องสู้ๆนะครับ แล้วก็หาเวลาพักผ่อนบ้างนะครับอ่ะเพราะว่างานเยอะเหลือเกิน ส่วนพวกเราก็ตั้งหน้าตั้งตารอโซโล่ของน้องกันต่อไปครับ วันนี้อัปเดตแบบสั้นๆฉับไวครับ ไปแล้วสวัสดีครับ